วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง วันนี้ไทยพบเกาหลีใต้ เทียบสถิติ ห้า นัดย้อนหลังดูได้ที่นี่ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามอัปเดตศึกลูกหนังวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งวันนี้เป็นวันตบเพื่อชาติอีกหนึ่งวันนะครับ ทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับเกาหลีใต้ จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เรามาอัปเดตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง จากกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียกันนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันขึ้นเนี่ยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จนกระทั่งถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะครับ โดยจากทั้งหมด สิบหก ทีม ก็จะคัดเอาทั้งหมดเนี่ย แปด ทีม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนั่นเองนะครับ โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลก แล้วก็จะลงสนามเกมแรกในช่วงสัปดาห์สุดท้าย จะพบกับนักตบสาวแดนโสม ก็คือทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคู่แข่งร่วมทวีปเอเชีย และเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาก็เป็นทีมอันดับ สิบเก้า ของโลกด้วยนะครับ ซึ่งผลงานในช่วง สอง สนามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับ ด้วยการเก็บชัยชนะไปได้ สี่ และก็แพ้ สี่ เกม รั้งอันดับที่ แปด ของตาราง และขณะที่นักตบสาวแดนโสมเกาหลีใต้ ผลงานค่อนข้างย่ำแย่ทีเดียวนะครับสำหรับปีนี้แพ้รวดทั้ง แปด เกม จนตกเป็นอันดับสุดท้ายของตารางกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะเจอกันในวันนี้เนี่ยนะครับ เราลองไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเกม Head to Head ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับ ไทยชนะ สอง เกาหลีใต้ชนะ สาม เริ่มที่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสาม เซต ในศึกเนชั่นลีก และวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เกาหลีใต้ก็ชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ในการคัดเลือกโอลิมปิกเกมส์ และมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ เกาหลีใต้ก็ชนะไทยไปอีก สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกชิงแชมป์เอเชีย ไปวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยชนะเกาหลีใต้ได้ สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกเนชั่นลีก และเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับ ไทยเองก็ชนะเกาหลีใต้ สามต่อสอง เซต ในศึกกระชับมิตรนั่นเอง และสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็จะโคจรมาลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และจะเริ่มถ่ายทอดสดให้ชมกันทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้นะครับ จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และสนุกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นโปรแกรมอัปเดตล่าสุดของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ที่วันนี้จะลงศึกระดับโลกอีกครั้ง พบกับทีมเกาหลีใต้ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมไทยให้สุดแรงอีกครั้งหนึ่งในวันตบเพื่อชาติเย็นวันนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ